แซ่บหมด
<laughs> แซ่บเบิดแล้ว ลาวว่าแซ่บเบิดได้บ่าวเอ้ย
เอาอันนี้กับอันนี้
เอาอันไหน เอาสีใด สีนี้บ่
สีใดก็ได้ เอาโลด
สีนี้
เป็นเท่าใด
เป็นเท่าใด
13 สี่ ลองเบิ่ง
ไปนำเอาอยู่ไทยเด้อ แม่นหยัง
แพ้แล้วบัดนี้
คืออยู่บ่
มันจมได้นะ เฮาต้องเอาคอมันก่อน ได้บ่ เดี๋ยวเฮา
เอาจังซี่ เจ้าตั้งให้ก็ได้ ค่อย
อ๋อ เอ้า ผู้สาวว่าทางหลังน่ะ โอ้ย เป็นตะขึ้นรถเมือนำแท้นี่ มันต้อง
จักปีแล้วครับ
ความชำนาญเนาะ
17
ความชำนาญของน้องครับ
เฮ็ดเวียกอยู่ไสนี่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เนาะ อันนี้ให้ซอยบ่ สิซอยเจ้า
ไปลูกไป ย่างไป
เฮามาแต่บึงพะเนาะ มาเวียงชัยนี่ก็เป็นเทื่อแรกของเฮาแล้วนี่ เทื่อแรกที่ได้มาเจอสาวงามครับ มาเจอน้อง พอดีน้องก็บ่ทันได้เคยออกกล้องไผจักเทื่อเนาะน้องเนาะ
ของเฮา
และของเฮาสองคน กลับไปแหละครับ หัวหน้าเพิ่นถ่าอยู่พุ้น
เออ เพิ่นไปละ
กาดหมู่บ้านครับ บ้านกุดหินครับ ถ้าแม่นเฮามายามฝนนี่ เฮาสิเอารถเก๋งมาจอดอยู่บ้านนี่ได้ครับ เพราะว่าสิไปบ้านบึงพะเนาะบ่ได้ เพราะว่าหนทางเละเกินครับ อันนี้เฮาจะเอารถมาจอดไว้เนาะ แต่มายามแล้งนี่ก็น่าสิเข้าไปฮอดได้เนาะทุกคนเนาะ ก็ฟังเบิ่งครับ จักสิข้ามได้บ่ได้เนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ พากันมาลุย ไปแล้ว ไปแล้ว หลงป่าบ่ครับลูกพี่
สบายดี
หลงป่าบ่
แม่นแล้ว พาทีมงานมาหาผู้สาวนะ
ผมมาหาผู้สาว
แม่น บ่อนเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพฯ
ตามหาสาวผู้ไทยบ่
แม่นแล้วครับ
โอ้ ไป ไป เดินทางครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม
<laughs> คอยได้เลยหัวหน้าเอ้ย ตึมได้พุ่น อยู่ในเมืองมอมักก็สั่นลูกพี่ก็ได้ เอ้า ไปลุยซะครับ ลุยลุยครับ ไปบ้านเวียงว่าซั่น พากันไปบ้านเวียง
ประเด็นคือสิหาทางกลับไปจั่งใดบาดนี้
โอ้ย ไปก็ถามทางไป มาหาทางมาสิบ่
ไปก็ถามทาง มาก็สิถามทาง ตายแล้ว เขาบอกว่าสิหาทาง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เพิ่นว่า ขี่มาเป็นชั่วโมงหนึ่งยังบ่ได้ถึงไสดอก โอ้ ทาง
ปานงานเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงโรงเชือดแล้วนะ
โอ้ย ทางแฮงฮ้ายกว่าเก่าบาดนี้ มันเป็นทางบ้านคนอยู่บ่นี่มันเอ้ย
แม่นแม่นอ้ายแม่น ยามฝนบ่ต้องคุยถึงเด้อพี่เด้อ
เพิ่นว่ารถเก๋งมาได้สบายว่าซั่นเด้ โอ้ย เดี๋ยวพ่อบักขี้เมงหั่นละ เดี๋ยวไปกลับไปคิดบัญชี
<laughs> ให้สังเกตเบิ่งหลักฮั้วเด้อทุกคนเด้อ ไผสิมาเป็นเขยผู้ไทแถวนี้ หลักฮั้วเพิ่นนี่ อู้ อย่างถี่เลย ไผเป็นเขยนี่อุกใจได้แบบนี้ <laughs> ตั้งแต่ฝังหลักฮั้วก็บ่แม่นเบิดมื้อเนาะ <laughs> โอ้ อย่างคักครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เลย สิเข้าไปบ้านเวียงทุกคน เบิ่งหลักฮั้วเพิ่นนะ สุดๆ อีหลีแถวนี้ บรรยากาศทางเข้าบ้านครับ บ้านเวียง บ้านเวียงไซแม่นบ่พี่ ขึ้นกับเมืองอาสาพรครับ แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว ทุกคน บรรยากาศทางเข้าบ้านเพิ่นก็ประมาณนี้แหละ ถ้ายามฝนก็บ่ต้องคุยกันเด้อแบบนี้ทุกคนเด้อ ยามฝนเนี่ยไปลำบากมาลำบากครับ แต่ว่ากะค่าดองบ่แพง จำเป็นก็ต้องอยู่เนาะ พื้นที่มันหายากแล้วครับทุกมื้อนี้ ถ้าแม่นเฮาเข้ามาเนาะ ถ้าแม่นฝนตกนี่ โอ้ งานเข้าเลย ออกเมือบ่ได้เด้แบบนี้ ออกเมือบ่ได้เลยแหละ แถวนี้หน่อไม้น่าสิหลาย เป็นโศกเป็นเหวหน่อยเนาะ
เบิ่งนี่ทางโศก
ทางเกวียนแต่เก่าเนาะ
เทโศกเด้อพี่น้องเอ้ย
เทโศก
ดีนะเขาว่าสิไปได้บ่
ส้มเป็นทางข้างหน้า
สร้างหนทางเด้ทุกคน สร้างหนทางเป็นทางใต้น้ำเนาะพ่อเนาะ เวลาฝนตกกะมันไปได้บ่ฝนตกนี่ ได้เนาะ ทางเข้าบ้านเวียงเพิ่นกำลังพัฒนาใหม่ทุกคน โอ้ สุดยอดเลย บ้านเวียงไซเนาะ สะหวันนะเขตเนาะพ่อเนาะ เบิ่งครับ เพิ่นกำลังพากันพัฒนาครับ พัฒนาหนทาง นี่ เบิ่งพุ่นนะ ร่วมแรงร่วมใจ อันนี้คือบ้านเวียงแหละทุกคน บ้านเวียงเลยแหละ เบิ่งแน่นี่นะ บ้านเวียง เวียงไซเนาะ เวียงชัยเนาะทุกคน โอ้ เพิ่นสามัคคีกันดีหลาย เทิงเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วกะพระอาจารย์มาเฮ็ดซอยพร้อมได้นี่ทุกคนเนาะ โอ้ สุดยอดเลย แน่เพิ่นนะ เบิดบ้านเนาะ เบิดบ้านพ่อวะ เบิ่งพุ่นนะครับ บรรยากาศ อันนี้เพิ่นเอิ้นเซหยังพ่อ เซจำพร เซจำพรครับ โอ้ แนวพุ่นนะ ไปแล้วพุ่นนะ ไปแล้ว บ้านบ่าวหวดเนาะ โอ้ บ้านบ่าวหวดครับทุกคน แต่ละบ่าวหวดเราออกไปอยู่ในเมือง
จากหน้าดินขึ้นมาเมตรหนึ่ง
จากหน้าดินขึ้นมาเมตรหนึ่ง แสดงว่าเขาขุดลงไปอีกเนาะ
แม่น ขุดลงไปอีกเมตรหนึ่ง
เบิ่งครับ ความสามัคคีของเพิ่นน่ะ พระอาจารย์ลาวก็มาเฮ็ดนำ แล้วก็ชาวบ้านรวมตัวกันมาเฮ็ดกัน แทบสิว่าเบิดทุกคน เบิดหมู่บ้านนะทุกคนเลย อู้ สุดยอดอีหลีครับ การออกแบบของเพิ่นบ่ธรรมดา น้ำบ่มีเซาะแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
เบิ่งนี่ครับ เบิ่งคาดว่าสิบ่เซาะ
ทั้งลุ่มเทคานพร้อมเด้
โอ้ เทคานคั่นไว้ บ่ให้น้ำมันลอดดินเนาะ
แม่น ย่านมันน้ำลอดดิน
ครับ พระอาจารย์เรา
ย่านมันเซาะ
ย่านมันเซาะหินเนาะ โอ้ เบิ่งครับ
ทั้งลุ่มดีแต่ว่ามีแต่หินทั้งเบิดเด้
โอ้ เป็นหินพลานหินเลย
บ่ อันหินขนมา
โอ้ หินเฮาขนมา แม่นนะ โอ้ เบิ่งครับพุ่นนะ เพิ่นตั้งสามัคคีกันอีหลี
ขนมาแต่ละกลุ่มแต่ละหิน
พุ่นนะ
ตอนเพิ่นได้ลงกองเพียงคอได้หินสุดเล่ง
เพียงคอ
เวลาลงนี่เนี่ยเบิด <laughs> บ่เห็น
เบิ่งสามัคคีกันอีหลีเด้ ชาวบ้านเพิ่นเอา บ้านเวียง มี บ้านนี่เพิ่นมีไฟฟ้าอยู่บ่?
มี มี
โอ้ มีไฟฟ้าอยู่เนาะ โอ้ มีไฟฟ้า
บ้านเวียง บ้านจอมหาด บ้านนาลา มีไฟฟ้าแท้
โอ้ เบิ่งนะครับ
ถัดไปพุ่นบ่มีไฟฟ้า
ถัดไปพุ่นบ่มีเนาะ
ถัดไปบ้านสามแต้ม บ้านกระตองบ่มีไฟฟ้า
โอ้ บ่มี
หาก็มีช่วงปีใดก็ 2014 ว่านี่แหละ
โอ้ หาก็มีเนาะ
แม่น แຕ່กี้ก็ไต้กระบอง
ไต้กระบอง โอ้ แรงงานเพิ่น
หลังจากนั้นก็ไต้ตะเกียง
โอ้ ดอกไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
แม่น โอ้ หลังจากโซลาร์เซลล์ปุ๊บก็จึงไฟฟ้า
เป็นขั้นตอน
เป็นขั้นเป็นตอนเบิ่งทุกคน โอ้ ตั้งร่วมแรงร่วมใจอีหลีเด้อทุกคนเด้ เบิ่งเห็นบ่นี่
เช้ายังหลายคน
มื้อเช้าหลาย แต่นี่เพิ่นเมือแน่เนาะครับเนาะ
มื้อแลงสิมาอีกกลางคืน
โอ้ มื้อแลงมาอีก โอ้ โดย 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 เฮ้ย มันฮ้อนเนาะ
เฮ็ดกะเฮ็ดเวียกก็ได้
บ้านเวียงนี่เป็นบ้านผู้ไทยแน่เนาะ
ผู้ไทยเบิดบ้าน
โอ้ เป็นบ้านผู้ไทย
ผู้ไทยเบิดบ้านเลย
ผู้ไทยเบิดบ้านเลย เห็นบ่พุ่นนะ บ้านบ่าวขวดเด้อทุกคนเด้อ บ้านเวียงนี่ แม่พุ่นนะ อู้ เราสามัคคีกันอีหลีเลยนะนี่ พระอาจารย์ก็มาซอย ซอยเบิดบ้าน
นี่เด้ ต้นคูนนี่ จอดนี่
เบิ่ง บ้านเวียงไช เวียงชัยเนาะทุกคน
บ่หาบ่ได้ดอกเด็กน้อยถ้ามานี่
โอ้ สิไปตักน้ำบ่นี่ ไปซื้อ ฮะ โอ้ ไปอาบน้ำ มาแต่อาบน้ำ โอ้ เอาไปขี่บ่ให้มันจม
ไปลอยน้ำเนาะ
<laughs> เอาไปขี่บ่ให้มันจมว่าซั่น
พอมาฮอดนี่มีไฟฟ้าเด้ บ่แม่นว่าบ่มีเด้ มีไฟฟ้าเด้
หนทางนี่ คือบ้านเฮาแต่กี้แต่ก่อนเลยทุกคนเลย คือบ้านเฮาเลยแหละ แบบ เป็นทางดินนั่นนี่แหละ อีกบ่เฮิงก็สิ น่าจะเป็นทางดินแดงเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคอนกรีตอีกบ่เฮิงครับ เห็นบ่ บ้านเพิ่นนี่หนทางสุดยอดเลย คิดเห็นบ้านตัวเองแต่ก่อนเนาะ โอ้ ไปแล้วเพิ่นนะ รถไถเรา ได้บรรยากาศคักแบบนี้ อ้อ ไปละ ไปละ ร้านงามคือคนงาม ชื่อน้องหยังนี่
ทองจันทร์
ทองจันทร์ โอ้ น้องทองจันทร์ ร้านค้าเจ้าบ่นี่
แม่น
ขายหยังแหน่
ขายขนมเล็กๆ น้อยๆ นำอันนี้เลย
โอ้ ขนมเล็กๆ น้อยๆ น้องทองจันทร์เนาะ มันบ่น้อยแล้วนี่ ใหญ่เติบเด้อนี่ <laughs> บ่าวเตะแล้วว่าเห็นผู้สาวแล้วว่ามาซื้อของซอยผู้สาวนี่นะว่าซั่น ซื้อหยังบ่าว ฮะ น้ำปั่นบ่
น้ำเปล่า เอาอยู่บ่
เอา เอา สาวบ้านเวียงชัยทุกคน
เอาขวดใดก็ได้ มันหวานๆ นะ
เบ้ย ขวดใดก็ได้ มันหวานว่าซั่น บ่ธรรมดาเด้ คารมเรานี่
หวานทุกขวดบ่
หวานทุกขวด
ขวดนะ ต้องใส่ถุงก็ได้
เบิ่งขนมนี่ 13,000 นี่คือห่อหนึ่งบ่ คืออันหนึ่ง
ห่อหนึ่งหมดห่อเลย
โอ้ เบิดห่อนี่ 13,000 ว้าว ครับ ผู้สาวเราใจดีแท้ 13,000
12
12 อันนี้ขนมได้ซะ
ขนมตัวใด
นี่ 13,000
13,000
ตัวใดแซ่บ
แซ่บหมด
<laughs> แซ่บเบิดแล้ว ลาวว่าแซ่บเบิดได๋บ่าวเอ๋ย
เอาอันนี้กับอันนี้
เอาอันไหน เอาสีใด สีนี้บ่
สีใดก็ได้ เอาโลด
สีนี้
เป็นเท่าใด
เป็นเท่าใด
13
สาวโสดบ่นี่
25
หาผู้สาว โสด โสด 100 คือโสดครึ่งหนึ่ง
โสด 100
โสด 100
มาครึ่งหนึ่ง
ถ้าโสดครึ่งหนึ่งมีคนคุยได้เนาะ โอ้ เนี่ยครับ สาวงาม
แม่เพิ่นว่า
แม่ อีแม่นี่ส่วนมากเพิ่นใส่ผู้ไทยเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
ผู้ไทยเพิ่นสิว่าแม่เนาะ ผู้ไทย อันหัวสิงไคแถวนี้เพิ่นก็เอิ้นหัวสิงไคบ่
หัวสิงเคอ
โอ้ อันเดียวกันกับเซโปนเนาะ
แม่น
เซโปนกับหัวสิงเคอเนาะ
แม่น
อ๋อ หัวสิงเคอครับ สาวโสด 100 เด้อ ไผอยากคุยก็มาคุยเอาเด้อ อยู่บ้านเวียงชัยนี่แหละ ไกลเติบ
จักหลักก็ 19 หลักมาเข้ามานี่
แม่นบ่บ่าว
แม่นแล้ว
19 หลักว่าซั่น น้ำสร้างอยู่ในไสเกาะน้ำสร้าง
อยู่ในเซ เขาเอิ้นสร้างท่าบ้านน้อย
สร้างท่าบ้านน้อย
แม่น
แล้วก็
สร้างท่าบ้านน้อย
ท่าบ้านน้อย คือสร้างที่มันมีตอไม้ได้อยู่ไส
สร้างที่มีตอไม้อยู่พู้น อยู่บ้านเหนือ
อยู่บ้านเหนือ บ้านเหนือ บ้านเหนือไกลบ่
บ้านเหนือไกลและ อันมันเป็นอยู่ในกลางนา อยู่ในทุ่งนาเลยนะ
โอ้ แม่น อยู่ในทุ่งนา
แม่น
อันนี้อยู่ในเซบ่
อันนี้อยู่ในแคมเซอยู่
โอ้ ใกล้ๆ
แม่น
โอ้ ผู้สาว สาวโสดเด้อครับ งามๆ เลย น้องหยังก็บอก
ทองจันทร์ แม่นบ่
น้องทองจันทร์ เฮาน่ะตั้งลืมชื่อน้องอีหลีได้ บ่แม่นเฮาเว้าเอาเด้ ต้องเอิ้นชื่อกันสองสามเทื่อพุ้นแหละ จั่งสิคุ้นกับน้องนะ น้องทองจันทร์ น้องทองจันทร์เนาะ สาวโสดอายุ 17 ปี
โดย
ยังเรียนอยู่บ่นี่
เรียนอยู่
เรียนอยู่ ม.ใด
ม.7 ปีและปีสุดท้าย
โอ้ ปีสุดท้ายแล้วก็จบ
เรียนอยู่ไสครับ อยู่โรงเรียนเข้ามานี่
อยู่โรงเรียนนั้น มศ นาเล่าพุ้น ทางไปอันบ้านนาขามนาเล่า
ไกลคือกันเนาะ ไปนอนพุ้นบ่ ฮู้ว่าขี่รถจักรไป
เที่ยว
เอ้า แล้วยามฝนเด้ เจ้าบ่ลำบากบ่
ก็ลำบาก
เติบหนึ่ง
ทางยากเด้
ทางยากเนาะน้องเนาะ แม่น ได้ผู้สาวครับ ผู้สาวลาวว่าลาวสิไปหาบน้ำให้เบิ่ง ลาวว่าน้อง
น้องทองจันทร์
น้องทองจันทร์ครับ คนสวย เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งน้ำสางนำเพิ่นเนาะ
โดย
น้องทองจันทร์คนสวย ไผอยากมาอุดหนุนเราก็มาอุดหนุนได้ คือร้านค้าน้องทองจันทร์ อยู่ใกล้กับหยัง อยู่ใกล้กับโรงเรียนเนาะ
ทุ่งนา
เออ ใกล้กับทุ่งนานี่แหละ อ่ะ พิกัดเด้อทุกคนเด้อ ไผอยากมาจีบลาวก็มาจีบได้เลยนี่เด้อ น้องทองจันทร์คนสวย บ่าวเต้เห็นผู้สาวบ่ได้เลย ไปซื้อขนมซื้อน้ำซอย ชวนผู้สาวมาตักน้ำนำอีกว่าซั่น อยากให้ผู้สาวตักน้ำให้เบิ่งว่าซั่น โอ้ ร้ายกาจ ร้ายกาจ เพิ่นนี่บ่ธรรมดาอีหลี เออ อยากเห็นผู้สาวผู้ไทยตักน้ำ ชวนน้องมาตักน้ำอีก บ่แม่นได้เฟซเพิ่นแล้วบ่หั่น
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ บ่ทันได้ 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 บ่ทันได้ว่าซั่น <laughs> เบิ่งครับบรรยากาศบ้านเพิ่นนะ เห็นบ่ อู้ คักอีหลีครับ ทรงบ้านผู้ไทยเนาะ หมู่บ้านนี่น่าจะเป็นผู้ไทยเบิดหมู่บ้านนะ ประมาณ 200 กว่าหลังนี่แหละ เบิ่งทางเข้าเฮือนเข้าซานนะ สิมีต้นไม้ ส่วนมากเพิ่นสิปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน เพราะว่าผู้ไทนี่เพิ่นสินับถือผีถือพระ แล้วกะเอาดอกไม้ที่ปลูกเนี่ยเอาไว้บูชาเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่
มึงก็มัดคู่ใส่คอเด้
เห็นบ่ บ่าวเต้ เจ้าอาสาว่าสิตักให้น้องแม่นบ่ จัดไปซั่น ป๊อด มันเลิกแท้พุ่นนะ น้ำกินประจำหมู่บ้านนี่ทุกคนเด้ น้ำกินประจำหมู่บ้าน
เพิ่นว่าจุ่มละ โอ้ my god เพิ่นว่า
อื้อหือ เลิกบ่ธรรมดา เลิก เลิก ต้องใช้คำว่าเลิก
คันมาแต่เช้านี่คือสิบ่เลิกส่ำนี้ดอก คนมาตักกันหลาย
ส่วนมากน้ำนี่เขาเจ้าสิมาตักเอาจักโมงน้อง มันจั่งหลายๆ
ตอนเช้าก็ประมาณ 5-6 โมงนะ
โอ้ 5-6 โมงเนาะๆ
ตื่นแต่เช้า
คันซั่นน้ำมันบกแล้วมันก็เลิกแม่นบ่
แม่น
จำพรทุกคนเห็นบ่ กว้างๆ เฮาสังเกตเบิ่งว่าน้ำสร้างเพิ่นเป็นหยังคือเลิกแท้ เพราะว่าน้ำสร้างเพิ่นสิอยู่เทิงพุ้น เห็นบ่ น้ำสร้างอยู่เทิงพุ้น แล้วกะระยะตักของเพิ่นน่ะ ระยะน้ำมันสิอยู่ประมาณนี้นี่ เห็นบ่ กะแนมเบิ่งกะไล่เลี่ยกันเลย เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ อันนี้ชื่อน้องหยัง
หนูนา
หนูนา เรียนอยู่ชั้นใด เรียนอยู่ ป.ใด
ป.2
โอ้ ป.2 อันนี้ชื่อหยัง ดาราพร เรียนอยู่ ป.ใด
ม.4 ป.4
อุ้ย ป.4 แหละ โอ้ อันนี้ ป.2 ป.4 อันนี้เด้สา ชื่อหยัง น้องหยัง ชื่อน้องหยังเกาะ
ชื่อแฟนตา
แฟนตา โอ้ แฟนตา เรียนอยู่ ป.2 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 ป.4 อู้ ป.4 ป.2 คือสูงกว่าหมู่ อันนี้เด้สา
ป.2
ป.2 ชื่อน้องหยัง
น้องบุญมี
น้องบุญมี โอ้ มีแต่คนงามตัวนี้เนาะ สาวบ้านเวียงชัยได้นี่ทุกคนเอ้ย ต่อไปในอนาคตนี่ ป.4 แล้วก็ ป.2 ป.2 เนาะ เนาะ บ่ได้อยู่ซื่อๆ เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ เก็บขายบ่
ซื้อต่อค่ะ
โอ้ ซื้อ เพิ่นเอามาขายให้เจ้า เจ้ารับซื้อแล้วเจ้าก็ไปขายต่อ โอ้ ธุรกิจครอบครัวทุกคน ธุรกิจครอบครัว เห็นบ่ โอ้ ชาวบ้านสิเก็บ เพิ่นว่าเด็กน้อยเก็บมาขายให้ลาว ลาวเป็นคนรับซื้อได้ ลาวเป็นแม่ค้าใหญ่ สิเมือปาเด้อผู้สาวบัดนี้
โดย
โอกาสหน้ามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เฮือนโตได้อยู่เนาะ
ได้
ได้ครับ หมากแงวเพิ่นเฮีย หมากแงวใหญ่ เมือปาได้บัดนี้
โดย
ขอบใจเด้อน้องเด้อ ที่ให้เห็นวิถีชีวิตของเจ้าเด้อ ไปละครับ บ๊ายบาย ผู้สาวคนสวย อ๋อโธ่ สุดยอดอีหลีรถบรรทุกนี่ ไปทุกหม่อง ไปทุกซอย ขายทุกหมู่บ้าน ขายทุกเมือง บ่มีไผสู้ลาวได้
ขอแค่มีทางเข้า
ขอมีทางเข้า ไปได้ทุกหม่อง ภูผาป่าดงลาวก็ไปได้ เฮามาฮอดทางเมือ เฮาก็ต้องลงก่อน คันซั่นรถเฮามันต่ำ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดขัวใหม่ แล้วก็ท้องรถมันสิจูพื้นดิน มันสิไปบ่ได้เนาะ ความสามัคคีของเพิ่นทุกคนเห็นบ่ เมือปาเพิ่นแหละบัดนี้ บ้านเวียงชัย เมือง เมืองอาจสะพรเนาะ แขวงสะหวันนะเขตทุกคนเอ้ย ไปแหละ เฮาไปละ เดินทางกลับป่าเพิ่นแล้วบัด ความสามัคคีของเพิ่นสุดยอดอีหลี เบิ่งทุกคน บรรยากาศตอนค่ำๆ เนาะ ของในเขตชนบทของ สปป ลาวเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเฮามาค่ำๆ แบบนี้ก็สิเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน เพิ่นอาจสิเอาລົດອີແຕັກເຂົ້າໄປໃນເມືອງ ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ. ໂອ້ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ມາແຕ່ເມືອງບໍ່ນີ້? ບໍ່ໄກດອກເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ລົດພ້ອມ. ປາດ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວຄັບ. ວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານປະມານນີ້ແຫຼະ.
ກັບເສັ້ນທາງສູ່ບ້ານວຽງໄຊ ເພິ່ນໃຊ້ລົດໄຖຫຼາຍເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ.
ລົດໄຖຫຼາຍ. ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ເກັ່ງແທ້. ນ້ອຍໆ ນີ້ຂັບລົດໄຖກໍເປັນເນາະ. ໄປແລ້ວຄັບທຸກຄົນຄັບ. ກໍຄືສະພານນີ້ ເພິ່ນຕ້ອງເຮັດໃຫ້ເລັວທີ່ສຸດ ເຮັດໃຫ້ແລ້ວເລັວທີ່ສຸດ ເພາະວ່າອີກບໍ່ເຫິງນີ້ເປັນໜ້າຝົນນີ້ ຖ້າເຮັດບໍ່ແລ້ວນີ້ ມັນອາດຊິເຮັດໃຫ້ຄວາມເສຍຫາຍຂອງສະພານນີ້ເກີດຂຶ້ນໄດ້ຫຼາຍ. ແຕ່ວ່າຖ້າເຮັດແລ້ວເທແລ້ວ ກໍຄືກ່ອນນ້ຳປ່າຊິໄຫຼຫຼາກ ກ່ອນນ້ຳຊິມາ ກະໃຊ້ງານໄດ້ອີກຫຼາຍສິບປີທຸກຄົນຄັບ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດຂອງການເດີນທາງຂອງເຮົາຖ້ຽວນີ້ເນາະ ມານຳກັນກະສາມສີ່ຄົນຄັບ. ພີ່ເອກຄົນເດີນທາງ ແມ່ໂຂງອອນທົວ ເຕ້ ແລ້ວກະມັນຄົນເດີນທາງຄັບ. ເຮົາກໍຊິເດີນທາງເຂົ້າໂຕເມືອງແລ້ວຄັບ ອາດສະພອນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິພັກຜ່ອນຢູ່ນີ້ຄືນໜຶ່ງຄັບ. ມື້ອື່ນເຊົ້າກໍຊິເດີນທາງຕໍ່ມຸ່ງໜ້າສູ່ເມືອງນອງຄັບຜົມ.
ໂອ້ ບ້ານວຽງໄຊນີ້ຜູ້ສາວງາມເນາະ ບ້ານເນາະ.
ສາວງາມແນ່ອ້າຍເອີຍ. ບໍ່ຢາກເມືອ.
ໄດ້ເຟສມາຈັກຄົນລະ?
ບໍ່ໄດ້ຈັກຄົນ ບໍ່ສູ້ເຈົ້າ.
ໂອ້ ເອົ້າ ອີຫຍັງນີ້ ບໍ່ຮູ້ ມາໃສ່ຄວາມອາຍແດ່. ຕ້ອງແມ່ໂຂງອອນທົວພຸ້ນ
ພຸ້ນເນາະ
ຫຼາຍໆຄົນແລ້ວ.
ໂອ້ ເນາະ.
ຂ້ອຍພາຊຸມເຈົ້າມາແລ້ວ ບັດງານດອງອະ ຂ້ອຍບໍ່ມາເດ້ ຂ້ອຍ
ຝາກຊອງ.
ເອົາຈັ່ງຊັ້ນບໍ່? ຝາກຊອງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເດ້ ບັກເຕ້ ບັກເຕ້ມັນຊິມາຈີບສາວບ້ານນີ້ຢູ່. ສາວງາມບໍ່ເຕ້ເອົາ.
ເອົາ ເບິ່ງຄັນຫົວກ່ອນເດີ ກ່ອນຊິມາຈີບກໍໄດ້ ເບິ່ງຄັນຫົວກ່ອນ. ເບິ່ງເພິ່ນພັງນະ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ.
ຂີ້ຄ້ານຄືມຶງບໍ່ໄດ້ດອກເຕ້ເອີຍ. ໂອ້ ສາວ
ຊິເຫຼືອບໍ່?
ແຕ່ວ່າອິນເຕີເນັດມີຢູ່ ເບຍມີກະໂອເຄ ໄດ້ ໄດ້.
ເຮັດເປັນໝົດລະ ເຂົາບໍ່ຄ້ານ.
ແຕ່ວ່າຄັນວ່າໄດ້ເມຍມາບ່ອນນີ້ຫາ ຄັນວ່າຢາກໄປເຊເວັ່ນກໍຍັງມີແສງສະຫວ່າງພໍນຳທາງໄປເຊໂນເດ້. ຄັນວ່າໄປທາງອື່ນໄກກວ່ານີ້ອີກ.
ດຽວອ້າຍຊິຊ່ອຍຈັກ 10,000 ໄປ.
ອັນນີ້ກໍຄືຍັງວ່າມາງ່າຍກວ່າເມືອງງວຍເກົ່າເນາະ.
ມາບ້ານນີ້ນະ
ເມືອງງວຍເກົ່າແລ້ວ ແລ້ວຊິໄດ້ອອກມານະ.
ໂອ້ ເທື່ອໜ້າມາກັນວ່າ ດຽວເຮົານັດກັນໃໝ່ເນາະ.
ມານອນ
ເອົາມໍເຕີໄຊມາ
ມານອນຈັກເຊໂນກໍໄດ້ຊີ້ນະ ມາຊິ
ມານອນຢູ່ນີ້ຈັກສອງຄືນກໍໄດ້.
ມັນຈະບໍ່ເມື່ອຍປານໃດເນາະ.